นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ 16 ความหวานจากจูบที่ได้รับ มันทำให้หัวใจของอัยเรศพองฟู เขารีบเคลียร์งานที่ทำอยู่แล้วให้เสร็จ ให้ทันแล้วรีบไปรับปรวี พอมาถึงเห็นบรรดาคนงานกำลังรับค่าแรงกันอยู่พอดี จึงเห็นรอยยิ้มหวานๆของคนที่เขารัก เขาแกล้งมายืนขวางทางคนที่เอาแต่เดินก้มหน้ามองเงินในมือ ด้วยความภาคภูมิใจโดยไม่รู้เลยว่ามีคนตัวโตๆขวางทางของเธออยู่ จนกระทั่งหน้าผากของเธอชนเข้าอย่างจัง อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร พอเสียงทุ้มตอบ เธอก็จำได้ทันที เธอเงยหน้ามองเขาอย่างแปลกใจ ไม่เห็นนายจ้างจอมเจ้าเล่ห์ของเธอ คุณมาทำอะไรที่นี่ เธอมองเขาอย่างหวาดระแวงก่อนจะมองไปรอบๆ เพราะหลายสายตาต่างจับจ้องมาที่เขาและเธออย่างสนใจ ก็มาดูความเรียบร้อย เขาไม่ยอมบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเขาแค่อยากมารับเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธอเพราะคิดถึง เพราะรู้สึกผิดแต่ทำไม่ได้ เพราะทิฐิ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อน แต่เมื่อเธอหันหน้าหนีเขากลับคว้าข้อมือบางของเธอเอาไว้ ทำให้เธอตกใจจ้องเขาอย่างไม่เข้าใจในการกระทำของเขาเลย งั้นฉันก็กลับด้วย เขาไม่สนใจคนรอบข้างที่เดินสวนมาสวนไปและทักทายเขาไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือดาหวันด้วย ทำเอาคนถูกจูงข้อมือทำหน้าไม่ถูก และเขาก็ไม่สนใจ ว่าใครจะมองอย่างไร เขาพาเธอเดินกลับบ้านอย่างอารมณ์ดี วันนี้คุณจะขึ้นฝั่งหรือเปล่า ไม่ไป เขาตอบเสียงห้วน หญิงสาวนึกขัดใจที่เขาผิดสัญญากับเธออีกตามเคย คุณผิดสัญญาทุกทีเลย เธอกล่าวว่าเขา ใครเป็นนายจ้างของเธอกันแน่ คราวนี้คนสวยหน้าคว่ำ เขาชอบเอาเรื่องนี้มาอ้างอยู่เรื่อย แต่วันนี้เขาดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ปรวีเข้าห้องพักจัดแจงรีบอาบน้ำเพราะต้องทำหน้าที่แม่บ้านแม่เรือนให้กับเขา แต่จู่ๆเขากลับรวบกอดเธอทางด้านหลัง ที่เธอสวมเพียงผ้าเช็ดตัวก่อนจะกดจมูกลงซุกไซหอมแก้มนวลดังฟอด ก่อนจะซุกไซคอของเธออย่างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในเมื่อเขาต้องการแล้ว เธอจะทำอะไรเขาได้ นี่คุณ ไม่หิวหรือไง ถามเสียงสั่น แม้จะสะดุ้งตามแรงมือ ตามริมฝีปากที่เรียกร้อง หิวสิ นี่ไง ฉันกำลังกินของหวานอยู่ เขากระซิบเสียงพร่าก่อนจะยกตัวคืน เธอขึ้นนั่งบนโต๊ะเครื่องแป้ง และจัดการเธอด้วยบทรักร้อนๆที่แสนอ่อนโยน จนเธอเอง เผลอตอบรับ เขาใจแทบจะขาด กว่าจะรู้ตัวเขาก็พาเธอไปส่งยังดินแดนแห่งความสุข ก่อนที่เขาจะตามเธอไปติดๆ เขาไม่รู้หรอกว่าเธอจะรักเขาหรือไม่ แต่เขารู้เพียงแค่ว่าเขาปรารถนาแค่เพียงเธอ เธอเท่านั้น และหวังว่าเธอจะรู้ใจเขาในสักวัน ก่อนที่หนี้ของเธอจะหมดลง และเธอจะไปจากเขาตลอดกาล ดาวันที่รู้ข่าว จากคนรักของเธอว่าปรวีเป็นใคร ก็โกรธจัด เพราะความรักที่มีต่อเจ้านายหนุ่มของเธอ ซึ่งมันทำให้โกมินแฟนหนุ่มของดาวันไม่สบายใจเลย เพราะเขา เป็นคนที่ทำงานอย่างใกล้ชิดกับอัยเรศ แม้จะไม่สงสัยว่าแฟนสาวจะอยากรู้ไปทำไม แต่เพราะรักจึงยอมทำให้ทุกอย่างแบบถวายหัว และเขาก็กำชับให้ดาวันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่ให้บอกใคร เพราะเขาภักดีกับเจ้านายและครอบครัวของอัยเรศ ยิ่งชีพของเขา ดาวันรับคำ เพราะเธอเองก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องบอกนารีด้วย เพราะเธอก็พร้อมจะกำจัดนารีให้พ้นทางเช่นเดียวกัน แม้นารีจะถามดาวันแต่ไม่มีทางเสียดอกที่เธอจะยอมบอก ความริษยาทั้งกับตัวนารีที่มีหน้าที่เหนือกว่า และความริษยาที่ปรวีเป็นผู้หญิงที่อัยเรศพามาอยู่ที่บ้านราวกับว่านางคนนั้นมีความสัมพันธ์ใหญ่หลวงต่อเจ้านายหนุ่มที่เธอหมายปองนักหนา อัยเรศหอมแก้มนิ่มที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูเรื่อยอย่างแผ่วเบาก่อนที่เขาจะต้องไปพบกับนิ่มนวล เรื่องงานของเขา ฉันไปก่อนนะ อัยเรศล่ำลาขณะเกลี่ยวนิ้วมือกับแก้มของเธอเหมือนหยอกล้อก่อนจะขยับเสื้อผ้าของเขาให้เข้าที่หน้ากระจกบานใหญ่ซึ่งอยู่ในห้องแต่งตัว ปรวีจำรอยยิ้มที่เขายิ้มให้เธอได้มันช่างเหมือนเมื่อก่อนหน้านั้นนักตอนที่เธอได้พบเจอกับเขาช่วงวัยเรียน เธอตกหลุมรักเขาก่อนที่มรสุมในชีวิตของเธอจะทำให้เธอต้องล่าถอยออกมาจากชีวิตของเขา และตอนนี้แม้เธอจะยังคงคิดถึงอดีต แต่ทว่าปรวีก็รู้ดีว่าเธอต้องรู้สถานะของเธอว่าสำหรับเธอและเขาเป็นได้แค่ไหน และเขากำลังจะไปเจอกับชีวิตที่ดีกว่า ในเมื่อเธอไม่ได้มีค่าคู่ควรกับเขา คืนนี้ฉันไม่กลับนะ เขาบอกง่ายๆแต่มันเจ็บปวดสำหรับคนฟัง อย่าลืมทำให้คุณนิ่มนวลประทับใจล่ะ เธอบอกเขาอย่างหวังดี พร้อมกับรอยยิ้มที่มอบให้เขาเพื่อประชดตัวเอง แต่เขายิ้มรับท่าทางไม่เดือดเนื้อร้อนใจอันใด เรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วนะ เขายักไหล่สำรวจความเรียบร้อยแล้วเดินจากไปเงียบๆ โดยไม่เคยรู้เลยว่าเธอยังกอดเข่ารับความเจ็บปวดที่มีมาก ทำไมไม่เป็นเธอนะ ที่เป็นผู้หญิงที่แสนโชคดีของเขา ก่อนที่เธอจะตกใจเพราะสำหรับเธอไม่ใช่คนสำคัญอะไรกับเขาเลย และเขาก็มองเธอเป็นแค่ผู้หญิงที่เขาต้องการปลดปล่อยและหาความสุขจากเธอเพียงเท่านั้น แม้จะบอกตัวเองให้ตัดใจมากแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถทำมันได้อย่างสำเร็จ ทั้งที่เขาบอกว่าจะไม่กลับมา แต่เธอก็ยังอุตส่าห์รอ ไม่รู้ว่าทำไมต้องรอ ด้วยความเจ็บปวด กระทั่งหลับไปพร้อมกับรอยน้ำตา ส่วนอัยเรศก็เช่นกัน แม้เขาจะไปดินเนอร์กับนิ่มนวล และแม้เขาจะรู้สึกดีกับนิ่มนวลมากเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเพียงแต่ปรวีเพียงเท่านั้น รักแรกและรักเดียวของเขา เธอไม่ ทำไมนะ ทำไมเธอไม่เปิดใจรับเขาบ้าง ทำไมเขาต้องคิดถึงคนที่ไม่รักเขาด้วยล่ะ เขารู้สึกเหนื่อย เพราะเธอควรจะเป็นของเขา วิ่งไล่ตามไขว่คว้าเท่าไหร่ เธอก็ไม่มองเขา เขามองเธออยู่เพียงผู้เดียว ส่วนเธอมองเขาเพียงนายจ้าง แววตาที่เธอมองมา ไม่เคยมองว่าเขามีความสำคัญกับเธอเลย เขาจึงไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เหมือนวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองที่ไม่อาจสัมผัสได้ ดินเนอร์หรูจบลงแล้ว และเขาก็ลองมาเปิดห้องนอนพักอยู่เพียงคนเดียว แต่ก็ยังไม่อาจข่มตาหลับลงได้ จนหมดความอดทนต้องยอมกลับมาที่บ้าน และกลับมานอนกอดร่างบางที่หลับคุดคู้อยู่บนเตียงของเขา ด้วยหัวใจที่โหยหา เป็นฉันไม่ได้หรอ คนที่เธอรัก ทำไมไม่เป็นฉัน ถ้าเธอบอกฉันว่ามีใจแค่คำเดียว ฉันจะยกทุกอย่างให้เธอแม้แต่ชีวิตของฉันเอง เสียงที่พูดออกมาจากปากเขาไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวของเขาเอง พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็พบว่าปรวีไปทำงานแล้ว และนี่ก็เป็นอีกเช้าที่เขาเฝ้าถามตัวเอง ทั้งที่เขาและเธอใช้ชีวิตราวกับเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน แต่ทำไมทั้งคู่ถึงไม่อาจรักกัน และไม่อาจให้ความสำคัญต่อกันได้ มีเพียงแค่คำว่านายจ้างกับลูกจ้างเพียงเท่านั้นหรือ ลูกจ้างกับนายจ้างอะไรวะ นอนกอดกันทุกคืน เขาสบถก่อนที่เขาจะยอมตัดใจ แล้วเริ่มทำงานของเขาเช่นกัน โดยไม่เคยรู้เลยว่า ตอนนี้มีผู้ไม่หวังดีกับคนที่เขามีใจให้ ความอิจฉาริษยาจากคนใกล้ตัวที่คิดว่ากำจัดปรวีไปให้พ้นทาง และเขาไม่เคยคิดเลยว่าฟาร์มที่กำลังจะเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจของเขาจะต้องเสียหายย่อยยับ เพียงเพราะเรื่องผู้หญิงที่หมายปองของเขา และทำทุกอย่างเพื่อกำจัดผู้หญิงทุกคนในชีวิตของเขาด้วย จบแล้วนะคะ ไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ 16 เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกขณะแล้วนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ไม่รู้ว่ามีกี่ตอนนะ ตาก็ขอบอกไว้ตรงนี้เนาะ ว่าตาก็ไม่รู้เหมือนกัน ปากกามันอยู่ในมือมันก็เขียนไปได้เรื่อยๆตามพล็อตเรื่องที่ตาตั้งเอาไว้เนาะ ก็ ขอให้อดทนรับฟังค่ะ เพราะว่าคลิปหนึ่งมันก็แค่10กว่านาทีเนาะ มันก็เท่ากับวันหนึ่งตาเขียน30นาที แต่ว่า30นาทีที่ตาอ่านเนี่ย ตาต้องใช้เวลาเขียนไปเยอะมากนะคะ ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าตาลงทุกวัน ยอดวิวน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ตาขอให้ทุกคนน่ะช่วยสนับสนุนตาด้วยก็แล้วกันเนาะ ตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณที่สนับสนุน รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ